รายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมภายใต้การดำเนินงานของนางสาวพรธนทัศน์พลอมโสผู้บริหารสถานศึกษา วันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์พลอมโสผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูจัดกิจกรรมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต โดยนางสาวชมพูนุช หิริโกกุลรองผู้อำนวยการและนางสาวอรทัยรังเวียงคำนักวิชาการศึกษานิเทศติดตามณโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์พันหล่อมโสผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูร่วมพิธีเปิดงานกีฬาสกรอีสานเกมครั้งที่ 8 ณ สนามกีฬาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์ พันหล่อมโสผู้อำนวยการมอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลอุ่มจานและเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์นำห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่โดยรถโมบาย PSK เพื่อให้บริการในโครงการจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์สัญญารักมั่นแก่น ย้อนตำนานรักสัญญารักผาแดงนางไอ่สักขีพยานล้านบัวแดงณบ้านดอนคงทะเลบัวแดง วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์พลอมโสผู้อำนวยการ พร้อมคณะครูร่วมงานบุญคุณลานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีข้าวจี่เดือน 3 รำลึกบุรพาจารย์และนำห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่โดยรถโมบาย PSK เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนและนำหลักสูตรการทำสลัดโรนจากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้นำความรู้ไปต่อยอด วันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์พลอมโสผู้อำนวยการเป็นประธานโครงการพัฒนาบุคลากรสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขณวัดป่าอุ่มจานจากศิลปาคมพร้อมด้วยคณะครูร่วมกิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่ออ่านแนะนำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนน้ำแข็งใสกิจกรรมการทำข้าวจีโดนัทกิจกรรมการทำทองม้วนทองพับกิจกรรมการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกเพื่อเข้าบริการประชาชนณที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นางสาวพรธนทัศน์พลอมโส ผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดยนายสุรเชษฐ์ไขโพ นายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเป็นประธานพิธีเปิดณวัดดอนคง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ